สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็ยังอยู่ที่อู่ส.แสนสุขคาเพ้นนะครับเอ้ย แสนสุขคาเพ้นนะไม่มีสอแม่ โอ้ดูซีรีส์500ตัวนี้ไม่แคบนะ ถือว่าสวยดีพี่น้องนะแต่งได้ ใช้ได้ทีเดียว175ตัวนี้175ไม่แคบ ส่วนราคาก็น่าจะ ต้องคุยกันเอาพี่น้องนะ ตัวนี้น่าจะอยู่70กว่า ได้หัวใหม่แต่ว่าไม่ได้แคปเครื่องก็5สูบ JO7C ลูกค้าจองนะครับคันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ รอรับรถ นะ เดี๋ยวก็จะมาเอา เรื่องเล่มทะเบียนก็ไม่มีปัญหาพี่น้องนะเล่มทะเบียนก็ สามารถที่จะ ทำให้หมดนะทำให้หมดนะครับ ถ้าแชสซีนอกก็จะง่ายนะแชสซีไทยก็จะช้าหน่อย นะครับเรื่องแบบเรื่อง ทะเบียน เล่มนะครับ ก็ว่ากันไป แต่ไม่มีเบี้ยวนะพี่น้องนะบางท่านถามว่าราคา70-80นี่มีเล่มพร้อมไหมพร้อมครับพร้อมโอนเลยนะครับ ถือว่ากิ๊กเลยนะครับ ส่วนทรงองค์เอวก็ใช้ได้พี่น้องนะ ราคาก็พอฟัง รุ่นนี้ถ้าออกห้างโอ้จัดนะพี่น้องนะออกห้างแล้วนะครับ เหยียบ2 ล้านนั่นแหละครับ ค่อนข้างจะแพง สำหรับ คนอย่างบ้านๆเรานะครับไม่มีสิทธิ์ที่อาจจะซื้อรถห้างก็อาจจะสู้ไม่ไหว ก็เล่นรถเก่านอกนะเหมือนรถขุดเหมือนกันนะรถขุดก็เล่นใหม่ก็แพง เล่นเก่านอกก็พอสู้ได้พี่น้องนะ ครับต้องดู การเงินเราด้วยนะครับ ดูบัญชีเราด้วย ดูรายรับรายจ่ายเราเนาะ ก็ถือว่าเมกาซีรีส์500 175 JO7C F 6 6น็อตหน้าหลัง นะครับ F หน้าหลัง เดี๋ยวพาไปดูแชสซีนะครับ แชสซีน่าจะเป็น FD เนาะ นะครับพาไปดูหน่อยภายในเสร็จหรือยัง ดูข้างหน้าเรียบร้อยละ นี่ครับไม่ได้ตัวนี้แค่ พ่นสีนะทำสีเอา นะ ไม่ได้ชุบเลสพี่น้องไม่ได้ชุบเลสนะ ดูแชสซี โอ้แชสซีไม่ใหญ่แต่ว่าเหล็กรองใหญ่มากครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นแชสซีไทยนะ ก็โอเคครับพี่น้องนะ ส่วนทรงองค์เอว ถือว่าผ่านครับ โอ้ ช่างอยู่เต็มแล้วนี่ นะครับข้างหลัง ก็ สวยดี ยางก็ดิสโตนนะครับดิสโตน 8.25 ขอบ 16 เสร็จหรือยังโอ้ภายใน โอ้พี่น้องนะเป็นลายมาใหม่นะแม่เบาะไบรแต่ว่าดำหมดเลย ดำแล้วก็มีแถบส้มนะ นี่ครับ เบาะเขา แม่เบาะหนังยังกับรถแต่งเลยนะ การหุ้มเบาะก็ไม่แพงนะพี่น้องนะมาอยู่แถวสตึกนะ สตึกบุรีรัมย์ก็หุ้มอยู่มันข้างละพัน เวลาเบาะท่านมีปัญหาขาดหรือว่ายุ่ยนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะไบรท์ดำแดงดำขาว ดำน้ำเงินนี่ครับก็อยู่ประมาณข้างหนึ่งก็ประมาณ 1,000 นะพี่น้องนี่ 1,000 2 อันก็ 2,000 แค่นั้นนะ ก็ใช้ไปเถอะเป็น10 ปีนะครับ ท่านใดสนใจจะหุ้มเบาะก็ลองติดต่อได้ครับ รู้สึกผมจะมีเบอร์ช่างอยู่นะไม่แพงครับไม่แพงนะครับ นะไม่แพงอย่างที่คิด หุ้มใหม่ประมาณ1,000โอเคครับพี่น้องนะได้ดู175แล้ว สีก็รีไซส์สวยงามครับ ก็วิดีโอชุดนี้5 นาทีผมจบด้วย แสนสุขนะครับแสนสุขคาเพน เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปหน่อยเผื่อพี่น้องจะสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ จริงผมก็แค่รีวิวให้พี่น้องได้ดูกันนะ ไม่มีส่วนเสียส่วนได้ครับบางท่านก็ถาม นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนเสียส่วนได้แค่ รีวิวให้พี่น้องได้ดูแล้วก็ถูกใจก็โทรมาเองเลยนะครับ 089 865 5159 นะพี่น้องนะ โทรมาเลยหรือว่าจะเข้าไปดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ก็สอบถามก็ได้ครับปรึกษากันได้นะครับ อยู่เหนือล่องใต้หรือว่าตะวันออกตะวันตกนราธิวาสเชียงราย ตราดชลบุรีโอเคพี่น้องนะหรือว่าจะเป็น ต่างประเทศ เข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ก็จะมีหลากหลายนะครับมีทั้งคำแนะนำมีทั้งให้ความรู้มีทั้งสาระมีทั้งฮานะ โอ้พี่น้องไอ้ฮ้อนแล้วบัดนี้เริ่มสิฮ้อนแล้วเด้อ จังใดก็เขาไปกดติดตามมันเด้อ กดติดตามมัน หรือว่าสีสอบถามก็ ID เบอร์โทรก็0982723752 Facebook ชาติ เจริญทรัพย์ ฝากกดติดตามนำเด้อครับสวัสดีครับ